คือกันนั่น ไม่กล้าออกไปไหนเลย
ได้อยู่
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นทำผัก ที่นาแบบมันทำนามันก็ได้น้อย แล้ว
แต่
สวนติดกันนั่นได้
แต่
น้ำท่วมค่ะ
โอ้นี่ไงน้ำ
คือว่า
ฉันไปขายของตลาดกินต้องปิดตลอด ผักคนหนึ่งไปไหนมาไหนมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ
ขายตรงนี้มันงามๆ อยู่บ้านนอก ปกติฉันกับเที่ยวตกบ่ายฉันก็พาลูกฉันไปเที่ยวในโคราชโคราชเนี่ยไอ้เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนี้เพื่อนน่ะก็อยู่แต่อยู่ ที่เรากิน
ครับ
ขายแพงกัน
อืมแล้วก็ไปดีใช่ไหมครับ
หาของที่ก็มีอยู่ ตอนนั้นใกล้ไกลโฟเซสใกล้พาราคอนเลยมาถามฉันอยู่
อืมโอ้
ก็ได้ก็ไม่ได้สมหวังไปเลย
ใช่ไหมครับ
คิดหวังเลยไปขายของก็ได้ดีๆเลย ออกแล้วเนาะตอนนั้น
ใช่
นี่แหละร้านเอวาที่อยู่กับฉันทุกวันนี่แหละ พาร้านหน่อยไป
อืม
แต่ความ
ได้พอได้ไหมครับ
ก็ พอได้ถ้ามีน้ำโดด
อืม ตอนนี้เราปลูกอะไรบ้างครับ
นี่ก็ปลูกอยู่ มะเขือเทศ สีดาแล้วก็ทอ แล้วก็พริก
อืม
พริกหยวกพริกยำ แล้วก็ใบผักสามอย่างกะเพราโหระพานางหลัก
อืม
อย่างละนิดอย่างละหน่อยไป
คือช่วงนี้เป็น ครับช่วงนี้ถือว่าเราพอได้อยู่นะครับเนาะ
ก็พอได้ ดีกว่า ออกไปหากินทางนอก
อืม